โอ้ย ยังกินแล้ว
ต้มขม ต้มขม
ต้มแจกหรือว่าต้มขายเนี่ย
ต้มขายจ้า
โว้ย ต้มขมร้านเจ๊วัน
น่ากิน
ต้มขม ต้มขม ต้มขม
ต้มแซ่บจ้า
อุ้ย
นี่ ดูนี่
ว้าย น่ากินมากเลย น่ากินขนาดนักเลย
แล้วก็นี่ เดี๋ยวดูนี่ด้วย มี
ในตู้นั่นคือหยังอะ
ซอยจุ ซอยจุ
ซอยจุก็มี
นี่ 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 เขายัง
แล้วในตู้นั่นคือหยังล่ะ ตู้เนี่ย ตู้เนี่ย ตู้ไหน บ่โชว์ บ่โชว์ โอ้ มันห่อนแล้วดู อะหยังเนี่ย มีกลิ่นแดงปึ๊กลึกไหม
ซอยจุ
ขอเสียงดังๆ หน่อย บ่ได้ยิน
ซอยจุ แล้วก็ลาบแดง ลาบขม
มีลาบควายก่อ
มี
ลาบควายก็มี
มี
โว้ย มีต้มขม ลาบควาย ซอยจุ ลาบจิ้นงัวมีก่อ
มี
มีพร้อมเลย ที่ร้านเจ๊วันไทรย้อยนะครับ สามารถมาอุดหนุน
อันนี้ก็
ได้เลย
ต้มเอง
อันนี้ดี ดี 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 ดีหวานบ่ ดีหวานบ่
ดีแท้ๆ นี่แหละ
ดีแท้ๆ เลยบ่ โอ้ ดีหวานบ่ ดีหวานขมจ่อมลำเนาะ มีดี มี โอ้ มีหลายอย่างเลย ต้มขมก็น่ากินมากๆ เลย แล้วบ้านอยู่ไทรย้อยหมู่หยัง
หมู่ 10
หมู่ 10 ไทรย้อย หมู่ 10 ตำบล
ตลิ่งชัน
อำเภอ
บ้านด่านลานหอย
จังหวัด
สุโขทัย
แล้วก็อันนี้เอามาแจกวันนี้เห็ดเนี่ย
มาขาย
ขายบ่ โอ้ย จริงจังมากเลยนะขาย
ดอกใหญ่เด้ เป็นตะกิน สวย
โอ้ย จุ่มๆ ทั้งนั้นเลย
170 บาท กินไปเถอะพ่อมึงเอ้ย
โอ้ย บ่ต้องไปไหนแล้ว บ่ต้องไปสตาร์ทรถเติมน้ำมัน 50 60 ไป บ่ต้องแล้ว ไหนจะแจกลูกแจกผัว แจกเมียไปแหม
พิกัดเหลือ 4 โลนะ
โอ้ย เหลือ 4 โลสุดท้าย บ่ต้องแจกลูกแจกเมียแจกผัวไปไกลเนาะ
ใช่
เดี๋ยวคิดถึงบ่ได้มาซื้อนี่เลย 1 กิโล
อันนี้ก็ต้ม
100 กว่าบาท ต้มขมก็มี อยากให้เมียรักเมียหลง ผัวรักผัวหลงมาซื้อเลยต้มขม
โอเค
เอาไปฝากผัวฝากเมีย ซอยจุ ลาบควายก็มี ซอยจุก็มี ลาบจิ้นงัวก็มี โอ้ย คือมาครบทุกอย่างแท้ ครบหมดเลย มาอุดหนุนได้เด้อ จะรออยู่ที่นี่นะครับ อิ่มท้องกินข้าวลำแล้วก็สุขใจเนาะ คนเฮาบ่มีหยัง กินอิ่มนอนอุ่น หุ่นก็บ่เกี่ยวเนาะ บ่เป็นหยัง บ่อ้วนบ่ผอม กินบ่คือ แบบว่าร่างกายสมบูรณ์เนาะ มีกำลังวังชาทำการทำงาน ทุกอย่างมาได้เลยนะครับ เปิดตึงวันก่อ ตำส้มมีก่อ
ทุกวัน ทุกวันตำส้มบ่มี
อ๋อ ตำส้มบ่มีเนาะ แม่ค้าบอกว่าเอาบ่ตัวบ่ตานเนาะ ตำส้มบ่มีเนาะ ถ้าจะมาลาบขมต้มแซ่บมาเลย อย่างละล่ะ แม่ก้าเอ้ย พักผ่อนพัง
ตำพริก
ตำพริกใส่หยัง
ใส่ลาบ ใส่ต้ม
มาเด้อ มาเด้อ แม่ค้ารออยู่แล้ว